สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเจอกันใน part ของมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ Honda Click นะครับผมอาการก็คือเวลามีซ้อนสองมีคนซ้อนดีกว่านะครับ มันจะมีเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดนะครับผม ผมได้เจอสาเหตุแล้วตอนที่มาฉีดล้างรถนะครับ ก็คือไอ้ปลอกกันโคลนนี่แหละที่อยู่ในโช้คนะครับที่ระหว่างขดสปริงนะครับ อ่ามันจะเป็นลอนคลื่นนะครับผมมันจะเป็นซี่เป็นเป็นแถบก่อนอ่านี่เป็นการดีไซน์มันมานะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆไอ้เสียง เวลามีคนซ้อนนะครับที่มันดังคลืดคลืดเนี่ย มันเกิดจากไอ้ขดสปริงมันมาถูไอ้กระบอกพลาสติกตรงที่เป็นนูนๆยาวๆเนี่ยครับผม ถามว่าทำไมมีเสียงเนี่ยมันจะเป็นคลื่นๆเห็นไหมครับไอ้แถบยาวก็จริงแต่มันเป็นคลื่นเหมือนซี่เลื่อยนะครับ มันเป็นลอนนะครับ อ่าอันนี้ให้ดูว่า <laughs> มันกับมันยังขูดกับกระบอกสปริงอีกข้างในนะครับ ไอ้กระบอกโชคนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวกันโคลนตัวล่างพลาสติกตัวล่างนะครับที่มันสีกันกับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมจะมาเสนอแนวทางวิธีแก้เสียงตัวนี้เวลามีการซ้อนสองนะครับอันนี้ใช้กับรถโชคข้างเดียว ได้ทุกรุ่นนะครับผม หรือถ้าใครจะ hardcore หน่อยก็คือถอด ไอ้พลาสติกกระบอกกันโคลนกันฝุ่นกันน้ำนี้ออกเลยก็ได้แต่นั่นมัน hardcore เกินนะครับ คือโรงงานก็จะ safe ไว้กรณีน้ำฝุ่น หรือโคลนหรืออะไรพวกนี้ครับผมเพื่อป้องกันมันจะเข้าไปสะสมและทำลายหรือ ทำให้ แกนโช้คเราเป็นรอยโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนถามว่า จะ อ่า จะไม่ให้มีเสียงดังก็ได้หรือจะปล่อยให้มันมีเสียงดังก็ได้มันไม่มีผลเสียอะไรนะครับแค่มันสีกับตัวสปริงนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเห็นไหม ตัวสปริง ด้านในให้ดูขดด้านในนะครับผมมันจะเป็นร่อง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 แสดงว่ามันสีกับอีตัวปลอกกันโคลนนะครับตัวของตัวบนนะครับผม ไอตัวในไม่มีปัญหาตัวในมันจะสวมเข้าไปมันจะเล็กกว่าตัวนอก ตัวนอกมันจะอยู่ด้านด้านตัวตัวบนนะครับไอตัวในคืออยู่ด้านล่างไอตัวในนี่คือตัวการมันก็คือมันก็สีอีตัวกระบอกโชคอีกทีหนึ่งนะครับแต่อีตัวนอกข้างบนเนี่ยมันสีกับสปริงมันทำให้เกิดเสียง อ่านะครับผมเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะมาทำการ เจียอีลอนคลื่นเนี้ยออกไปเลยนะครับ คือเจียให้มันเตี้ยที่สุดหรือให้มันเสมอกับ ให้เหมือนให้มันกลมอะนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือก็คือจะมีเดี๋ยวมีลูกหมูนะครับกับใบใบเจียนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้สื่อให้ดูว่าอ่า ช่วงบนไอ้ที่เป็นตัวสวมปลอกโชคนะครับ อันนี้คือตัวบนนะครับผม แล้วก็ ไอ้เป็นรอยเมื่อกี้มันสีกับไอ้ตัว ตัวปลอกโช๊คตัวล่างนะครับ ซึ่งเป็นตัวใน นะครับอ่าทีเนี้ยมาสาธิตให้ดูขั้นตอนเครื่องมือเราก็มีลูกหมูกับใบเจีย นะครับซึ่งเป็นการเจียพลาสติกเจียเบาแรงมากเบามือนะครับผมเจียแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว อ่าอันนี้ผมถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้เจียมาคลื่นสองคลื่นแล้วก็ให้ดูนะครับส่วนอันเนี้ยคุยคุยไว้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้คัตเตอร์ขูดเอานะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ค่อยๆทยอยเจียเจียจนรอบจนเสร็จหมดทุกอันแล้วก็คัตเตอร์เก็บงานทีเดียวเลยนะครับขูดออก อีตัวฝอยๆนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูความสูงของตัวที่ยังไม่เจีย นะครับ อ่ากับอันที่เจียไปแล้วมันจะเตี้ยลงเหลือ แทบไม่ถึงมิลนะครับ อ่าอันนี้หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการ อ่าใช้คัตเตอร์อ่าเนี่ยหลังใช้คัตเตอร์ไปแล้วนะครับ ในการขูดรอบๆนะครับอ่าอันนี้เปรียบเทียบอันนี้ตัวในตัวล่าง นะครับเป็นเขาจะทำเป็นคลื่นเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เจียตกแต่งอะไรนะครับ ตัวล่างก็สร้างปัญหาเหมือนกันตัวล่างอ่าขูด กระบอกโช๊คนะครับ แต่ตัวบนนี่ขูดกับสปริงมันทำให้เกิดเสียงคลืดคลืดคลืดเวลามีคนซ้อนนะครับ โอเคอันนี้ประกบให้ดูก่อนยังไม่ได้ใส่นะครับว่ามันจะประมาณเนี้ย มันก็ดีขึ้นมากๆนะครับ มันก็คือมันกลมขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปใส่แล้วไปลองกันว่า หลังจากมีคนซ้อนเนี่ยในที่เงียบๆเนี่ยมันจะมีเสียงคลืดคลืดอีกไหมนะครับผม อ่าระหว่างที่ผมอ่าทำคลิปนะครับ อ่านะครับตัวภาพจบสิ้นแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นผมเอาไปลองแล้วนะครับในซอยหมู่บ้านเงียบๆนะครับมีการซ้อนสอง ก็คือเงียบขึ้นไม่ใช่เงียบขึ้นคือเงียบเลยครับผมจบคลิปคลิป